สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ลุงป้าอาวอามิตรรักแฟนเพจที่รักเคารพทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคลิปทุกเม่นทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อค่ะเด้อทั้งเก่าแล้วก็ใหม่นะคะผิดพลาดประการใดเว้าจาใดออกไปใส่คำเว้าบ่ถูกบ่ต้องบ่เหมาะสมยายลินก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อค่ะติชมกันไปเนาะค่ะเนาะติเพื่อก่อคำใดที่ยายลินนำมาปรับปรุงแก้ไขได้ยายลินก็ทำนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนลุงป้าอาวอาสุผู้สุคนที่ให้โอกาสให้ยายลินได้มีโอกาสได้นำคำเว้าคำจาคำแนะนำต่างๆมาปรับปรุงแก้ไข ทำให้ช่องยายลินได้ มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ ค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมาคุยกันถึงชีวิตเมียฝรั่งชีวิตพลิกจากดาวสู่ดินเนาะค่ะเนาะค่ะเรื่องนี้ก็สิเป็นอุทาหรณ์ดีๆเป็นเรื่องเล่าดีๆเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะเราก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านบ่ว่าท่านนั้น สิเป็นดาวค้างฟ้าก็ดีเป็นดาวที่ร่วงลงสู่ดินก็ดีนะคะฟังเรื่องเล่าเหล่านี้ไป เป็นเรื่องเล่า ในช่องของยายลินไปนะคะซึ่งเป็นชีวิตของเมียฝรั่งท่านหนึ่งเนาะค่ะเนาะซึ่ง สมัยอยู่เมืองไทยตอนอยู่เมืองไทยเราเป็นคนที่มีฐานะที่ดีนะคะค่ะอยากกินหยังได้กินอยากไปไสมีคนขับรถให้บอกง่ายๆสถานะทางบ้านดีเติบนะคะค่ะอยาก เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดว่าซั่นเถาะไปการเงินการทองบ่ได้ขัดได้สนปานใดค่ะพอชีวิตพลิกผันมาได้แฟนฝรั่งเนาะค่ะเนาะความฝันของแต่ละคนก็บ่คือกันถึงสิมีชีวิตที่ดีครอบครัวที่ดีหลายๆคนก็ฝันอยากจะมีแฟนต่างชาติก็ต้องเดินตามเส้นทางที่เจ้าของฝัน ก็มาได้แฟนต่างชาตินะคะพอได้แฟนฝรั่งแล้ว ความที่ชีวิตของเมียฝรั่งท่านนี้ตอนอยู่เมืองไทยค่อนข้างสิเป็น ผู้หลากมากดีเป็นผู้มีอันจะกินเป็นลูกคุณหนูเนาะค่ะเนาะตีนสี่มือใส่พี่น้องจ้าค่ะพอมาได้แฟนฝรั่งแล้วชีวิตของเรานี่ได้เปลี่ยนไปนะคะค่ะ ในเรื่องเล่าเหล่านี้จีเป็นการยึดติดยึดมั่นในสิ่งต่างๆนะคะพี่น้องค่ะพอมาได้แฟนฝรั่งแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้วชีวิตของเราบ่คือเก่าพี่น้องค่ะเพราะว่าอีหยังว่าติอยู่ชีวิตในต่างแดนไม่มีคนขับรถให้นะคะไม่มีแม่บ้านคอยซักผ้าเก็บที่นอนหมอนมุ้งให้ไม่มีแม่บ้านคอยทำกับข้าวให้เมียฝรั่งท่านนี้เลยเฮ็ดกับข้าวกินบ่เป็นเด้พี่น้องค่ะเฮ็ดกับข้าวกินบ่เป็นเพราะว่าทุกอย่างตอนอยู่เมืองไทยชีวิตเหมือนซินเดอเรลล่านะคะค่ะมี เจ้าเป็นมีคนเป็นแม่บ้าน ดูแลให้มาซุอย่าง <coughs> ขออภัยพี่น้องค่ะ พอมาอยู่เมืองนอกชีวิตเปลี่ยนไปนะคะ ค่ะ ไข่บ่เคยทอดก็ต้องทอดนะคะ นางรู้สึกว่าชีวิตของนางช่างตกระกำลำบากเหลือเกิน จากอยู่สูงๆดีๆ ทำไมร่วงลงสู่ดิน พี่น้องคะ ค่ะ ขับรถก็ต้องขี่รถเมล์ ขับรถบ่เป็น อยู่เมืองไทยเราก็ขับบ่เป็นพี่น้อง เราก็มีตั้งแต่คนขับรถพาไปหั้นมานี่ค่ะ กับข้าวกับน้ำมีแม่บ้านเฮ็ดให้กิน เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเป๊ะ พอมาอยู่เมืองนอก สิ่งที่เคยมีเคยเป็นเคยได้ บ่มีบ่เป็นบ่ได้แล้วนะคะ พอมาอยู่เมืองนอกชีวิตรับบ่ได้พี่น้องคะ เกิดการยอมรับชีวิตบ่ได้ ทำไมฉันมีผัวฝรั่ง ชีวิตฉันถึงแตกต่างกับตอนที่ฉันไม่มีนะคะ ค่ะ ตอนที่ฉันไม่มี ฉันถูกเลี้ยงดู ฉันถูกอุ้มชู ฉันถูกดูแลเหมือนเจ้าหญิง แต่พอฉันมาใช้ชีวิตในต่างแดน ยิ่งกว่าทาส ในความรู้สึกตอนนั้นนะคะ ในความรู้สึกตอนนั้น เพราะอิหยัง ผ้าเสื้อผ้าก็ต้องซักเอง กับข้าวก็ต้องทำกินเอง ชีวิตไม่เคยขึ้นรถเมล์ มาอยู่เมืองนอกก็ต้องขึ้นรถเมล์ ถ้าอยู่อิตาลีก็รถเมโทรเนาะค่ะเนาะ ถ้าอยู่อังกฤษก็ต้องรถบัส รถเมล์นะคะ ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนางจะรับชีวิตในจุดที่พลิกผันในกระทันหันนี้ไม่ได้ ด้วยความที่ไม่ได้มาใช้ชีวิตในต่างแดนหรือมาท่องเที่ยวก่อน หรือมาศึกษากับสามีผู้นี้ก่อนนะคะ พบกันเจอกันมักกัน ผู้ชายนี่เที่ยวไปเมืองไทยหาอยู่ตลอดเวลา ผู้ชายนี่รับรู้ละว่าผู้หญิงนี่อยู่ในฐานะที่ดี อยู่ในเกณฑ์ที่ดี กับคนฮักคนแพงกันก็ย่อมอยากได้กันมาใช้ชีวิตอยู่นำกันอยู่เมืองนอก แต่ว่าบ่คิดว่าเอามาแล้วผู้เป็นเมียนี่สิยอมรับกับชีวิตตรงนี้บ่ได้นะคะ ค่ะ นางเกิดอาการเป็นโรคซึมเศร้า เกิดอาการยึดติดกับชีวิตที่ผ่านมา แล้วก็ตำหนิโชคชะตาว่าสิ่งที่ตัวเองเลือก นั่นคือโชคชะตาหยิบยื่นให้ คนเคยอยู่สุขสบาย เคยมีข้าทาสบริวาร พอมาใช้ชีวิตในต่างแดนนั้น นางต้องทำเองทุกอย่าง น้ำตาแทบเป็นสายเลือด พี่น้องจ๋า แม่เอ้ย พ่อเอ้ย ลูกอยู่เมืองนอก ลูกทุกข์หลาย สิไปไสมาไสก็ต้องไปคนเดียวมาคนเดียว เพราะว่าสามีทำงานนะคะ หนักกว่านั้นพี่น้อง หนักกว่านั้นบ่พอค่ะ สามีบอกว่าเธอมาอยู่ที่นี่เธอก็ควรหางานทำนะ จะได้ไม่เหงา ไม่ใช่ฉันเลี้ยงเธอไม่ได้ แต่คนที่นี่เขาอยู่กันแบบนี้ มาก็ต้องทำงาน อาจจะทำแล้วแต่เธอ อยากจะทำชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็แล้วแต่ เธอจะได้ไม่เหงา ดีกว่าเธออยู่บ้านเฉยๆ ฉันก็ให้เธอกินเธอใช้ได้ ผัวก็ค่อนข้างจะมีอันจะกินแน่จักหน่อย มีหน้าที่การงานดีนะคะ พี่น้องคะ แต่ เธอก็บ่สามารถสิมีความสุขกับสิ่งที่ผัวบอกผัวเว้าให้ได้ ซึ่งนางยึดติดยึดมั่นกับชีวิตที่เคยสุขสบายอยู่ในเมืองไทยมาก่อน มาเมืองนอกฉันก็ต้องเป็นเจ้าหญิงเหมือนเดิม ซึ่ง <laughs> จากดาวเด่น ชีวิตพลิกผันจากดาวสู่ดินนะคะ เพราะหยังว่าติ ลาวยอมรับชีวิตในต่างแดนบ่ได้ พี่น้องจ๋า ไห้ซุมื้อซุมื้อ มีหนำซ้ำต้องไปหางานเฮ็ด ต้องนั่งรถเมล์ไปหางานเฮ็ด บาดนี้ภาษาก็บ่ค่อยเก่ง ด้วยความที่ว่าอยู่บ้านอิหยังก็ได้ มีคนดูแล บ่จำเป็นต้องเก่ง ฉันก็อยู่รอด แต่ว่าการมาใช้ชีวิตในต่างแดน คุณต้องเก่งนะคะ คุณบ่เก่ง คุณอยู่บ่รอด คุณจะเอาวิถีชีวิตในเมืองไทยที่เคยสุขสบาย เป็นลูกคุณหนู มาใช้ในต่างแดน ยากนะคะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นั้น ทุกคนต้องปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองเพื่อให้เข้ากับประเทศนั้นๆ ให้เข้ากับวัฒนธรรม ให้เข้ากับการเป็นอยู่ที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ อย่าไปโทษโชคชะตาเลย เราเลือกผัวฝรั่ง คุณคิดว่าผัวคุณเงินเดือน 300,000 400,000 เนี่ย จะเลี้ยงดูปูเสื่อคุณให้สุขสบายได้ มันก็ไม่ได้ทุกคนไปนะคะ บ่ได้ทุกคนไป ดังนั้นแล้ว การมาใช้ชีวิตในต่างแดนนี่ คุณต้องละทิ้งความยึดมั่นถือมั่นความเป็นอีโก้ของคุณนะคะ คุณเคยร่ำเคยรวย คุณเคยเป็นลูกคุณหนู เคยอยู่สุขสบาย มาอยู่เมืองนอก คุณก็ต้องปรับเปลี่ยน ปรับชีวิตตัวเอง ให้เข้ากับสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ เป็นอยู่นะคะ ค่ะ เพราะว่าการมีงานเฮ็ดอยู่ในต่างแดนบ่ได้ว่าหมายความว่าเฮาลำบากเด้ เฮาไปอยู่ไสเฮาก็เฮ็ดงาน อยู่บ้านเฮาเฮาก็เฮ็ดงาน ก่อนเจ้าสิมาเป็นลูกคุณหนู ก่อนเจ้าสิมาอยู่ใช้ชีวิตหรูสุขสบายนี่ พ่อแม่เจ้าก็เฮ็ดงานสร้างฐานะเด้ เพิ่นก็จั่งค่อยมามีเจ้า เป็นลูกเป็นเต้ามาเสิร์ฟกินสมบัติพ่อแม่นี่ ลองบ่มีพ่อมีแม่ที่มีสมบัติพัสถานให้หรือใดๆทั้งสิ้น เจ้าก็ต้องทำงานหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองนะคะ ดังนั้นแล้วการยึดมั่นถือมั่นในอีโก้เจ้าของ ในสิ่งที่เคยมีเคยเป็นเคยได้ ถ้าเจ้าบ่วางมันลง เวลาเจ้ามาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก เจ้าสิรู้สึกว่าชีวิตพลิกจากดาวสู่ดินนะคะ บ่ได้ขึ้นจากดิน บ่ได้อยู่เทิงฟ้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขึ้นอยู่กับมุมมองของเราในการใช้ชีวิตในต่างแดนหรือว่าในบ้านของเรานะคะ ค่ะ เมียฝรั่งท่านนี้ลาวน้อยอกน้อยใจในโชคชะตา พี่น้องคะ เกิดอาการป่วยทางใจ บ่อยากอยู่เมืองนอก เพราะว่ามันทุกข์ อันใดก็ต้องเฮ็ดเอาเอง ทำเอาเองเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง รับชีวิตตรงนี้บ่ได้ ก็เลยคิดว่าเจ้าของจากดาวร่วงสู่ดินนะคะ เจ้าบ่ได้ร่วงสู่ดินดอก เพียงแต่ว่าเจ้าบ่ยอมรับสถานะในการปรับเปลี่ยนของตัวเองกับชีวิตที่เผชิญอยู่เท่านั้นเอง ถ้าเจ้า drop อีโก้ลงจักหน่อย ยอมปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ คุณก็สิมีชีวิตที่มีความสุขเหมือนคนอื่นทั่วไปนะคะ ค่ะ คลิปนี้ยายรินก็ขอส่งกำลังใจให้มาดามทุกๆท่านที่มีอาการท้อถอยโรคซึมเศร้าต่างๆนะคะ ให้มีกำลังใจสู้ ถ้าคุณเลือกชีวิตของคุณแล้วก็จงยอมรับชีวิตที่คุณเลือกนะคะ สามีดี แม่ย่าดี ครอบครัวดี ถือว่าคุณโชคดีที่ได้เจอบุคคลเหล่านี้เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ส่วนตัวเราจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเราได้ในทิศทางใดก็ขึ้นอยู่กับคุณเลือกนะคะ ขอส่งกำลังใจให้สาวไทยท่านนี้ ให้เมียฝรั่งสุผู้สุท่านที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ก็ดี เป็นอิหยังที่ทดท้อก็ดีนะ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับปรุงชีวิตไปในทิศทางใด จะเลือกชีวิตเลือกความสุขแบบไหนนะคะ คลิปนี้มีมาฝากมาต้อนยาวเติบพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย